สนับสนุนโดย เดอะบอดี้ช็อป ที่รักสตูดิโอ ห้าสิบสาม เดอะซาลอนแอนด์สปา
ถ้าฝ่ายหญิงมากกว่าเราเป็นสิบปีเนี่ยบีว่าเริ่มมีมีประเด็นที่ต้องพิจารณาละ คือหนึ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงมากกว่าเราคุณพ่อคุณแม่เราล่ะเขาจะคิดยังไงถ้า ฝ่ายหญิงวัยห่างกันขนาดนั้น แล้วก็ก็เป็นเพื่อน เป็นผู้ร่วมงานเขาก็อาจจะมันมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะบางคนก็จะเป็นคนชอบแซวไง เขาก็อาจจะเอ้ย พาป้ามาเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคือถ้าเรา ถ้าเรารักกันมากๆมองถึงการแต่งงานแล้วเราก็คงต้องคุยกับเพื่อนอาจจะ อธิบายที่บ้านฟังคุยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทว่าเออเขา คนคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆเขาชอบมากๆซึ่งเขาหวังว่าจะแต่งงานกัน ก็คงต้องขอว่าเฮ้ยอย่าอย่าล้อขอร้องอย่าแซวเพราะว่าฝ่ายหญิงก็คงไม่ ไม่สบายใจในการได้ยินกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เวลาพูดอะไรบ่อยๆเนี่ยมันจากไม่คิดมันทำให้เขาคิดได้ ดังนั้นเนี่ยคงคงต้องอาศัยการพูดคุยกันเพราะเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าเป็นเรื่องแฟนเรื่องที่ทำงานเรื่องคุณพ่อคุณแม่การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราคุยเรื่องการล้อเลียนละแล้วก็มาคุยเรื่องประเด็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทำความเข้าใจกันว่าที่ ผู้หญิงคนนี้มีส่วนดีตรงนี้ตรงนี้นะที่ลูกมองเห็นอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจเพราะว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปละก็จะเห็นตอนนี้ก็จะมีเดมี่มัวร์เลย อะไรนั่นใช่ไหมคะที่มีแฟนเด็กซึ่งเขาก็อาจจะคบกันได้ด้วยดีก็ได้ เพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งที่เลือกกันไม่ได้ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นมามัน มันก็ดีอะนะคะ ทีนี้ ถ้าเราเคลียร์กับที่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าปัญหาจริงๆความเข้ากันไม่ได้มันเกิดที่ตัวคุณกับแฟนว่าเออ แฟนอาจจะเป็นผู้ใหญ่เกินไปวงสังคมเวลาเข้าไปวงสังคมแฟนอาจจะเขาอาจจะดูแล้วตัวเองเด็กเกินไปหรือความคิดความอ่าน ซึ่งบีว่าเรื่องแบบนี้มันปรับตัวกันได้บางทีเราอาจจะชอบด้วยซ้ำไปแบบเขาแล้วเราเองอะนะคะถึงเราอายุน้อยกว่าเขาเราก็อาจจะชวนเขาเข้ามาโลกเราว่าเออ ผมชอบแบบนี้นะผมชอบเที่ยวแบบนี้ผมชอบไปบาร์นี่จริงๆบีว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันถึงจะรักกันได้บางทีความแตกต่าง ก็ทำให้ความรักมันน่าสนใจแล้วก็เติมเต็มกันได้บีว่าความรักมันไม่ใช่สูตรสำเร็จมันอยู่ที่ว่าใครเป็นยังไงแล้วสบายใจกับสิ่งตรงนั้นมากกว่ายังไงลองดูนะคะเอาใจช่วยค่ะ